คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ไปลากพ่อลากแม่มานั่งดูด้วย รู้ไหมไอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Conwip Channel ก่อนที่จะดูคลิปกันด้วย ขอบคุณครับ
ทีมจะโกรธกูปะวะถ้ากูเอาไวโอไป offlane
เล่นไปเถอะกูไม่ซีเรียสด่ากูเยอะ
นายเฮียแล้วกูได้ offlane
กูไม่ได้ซีเรียสเหี้ยอะไรกับเกมเหี้ยนี้
<laughs> เกมเฮียนี้ต้องถอดสมองเล่นละ โอเคนะผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาใน YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip Channel นะครับผมวันนี้ผมมาเล่น Vio Offlane นะครับผมอย่างต้นคลิปที่พูดไปนะครับผม ก็เนื่องจาก มันมี skin ใหม่เข้าแล้วผมไม่มีตังค์เติมนะครับทุกคน ก็เลยต้องมาแบบเล่นอย่างนี้นะครับผมก็ ถ้าอยากให้ รีวิว skin ใหม่นั่นเองนะครับผมก็ ฝากกัน donate กันด้วยนะครับผม โอเคนั้นก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย let's go รู้สึกแบบเฮียเฮียอะไรก็ได้อะ
เพื่ออะไรฮะเล่นอะไรก็เล่นเถอะ
ไอเจแบน
เฮ้ยกูค้างเอามาละ
ไอเฮียแบน แบนเว้ย ไอเฮียนี่ไม่แบนอะ
แบนอะไรอะ
มึงแบนอะเอ้าไม่แบนเรียบร้อยแล้ว
แบนอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ เอา ที่ฝั่งนู้นมีตัวเฮียอะไรอะอุลาน คิกแนก มันเอาคิกแนกมาสู้กับไวโอเนี่ยนะ
เฮ้ยเหี้ยตัวโหด
คิกแนกมันตัวท้ายเกมปะ
ศัตรูจะปรากฏตัว
ตัวโหเด้อ
ทีแรกกลางเกมไทย ตัวกลางเกมเนี่ย
โหดกลางเกมใช่ป่ะงั้นกูก็ต้องกดมันตั้งแต่ต้นเกม
เฮ้ย skill เหี้ยอะไรเนี่ย ลาดน้ำดำหัว
อะไรอะ ฮะราดน้ำตำหัวเออใช่เฮียอะไรวะ
<laughs>
skill heal เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮียอันใหม่เออสัตว์มีราดน้ำตำหัวด้วย
โอ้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 แก๊กแก๊กโอ้โอ้ตีโอ้โอ้ไอ้เหี้ยอ้วนโอ้ บูลลี่กูบูลลี่สัตว์มาดิ
ไอ้เฮียนี่ละบุรี
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
พอมัน skill heal กูใช้เลย
นครกูงัดแล้วกูลัดช็อต สวย
และตัวกูไม่จำเป็นต้องกลับบ้านไง
ตัวกูต้องกลับบ้านแต่กูไม่กลับกูมาช่วยป่าเอาแดง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย let's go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 
กูตัดแดงแล้วพวกกูตัดแดงอะ อยู่ไหนอะ
let's go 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 baby let's go baby
Let's go let's go let's go ลอยแล้ว
ระวัง
แล้วมวยกูสู้กับนาคอน นครฟัน
เฮ้ยเพลงเฮียอะไรเนี่ย
แล้วนครรอด ฮะเปิดเพลงที่อะไรใครเปิดที่อะไร
แหว่ เฮ้ย flicker เลยเออ
เหี้ยอะไรวะ
เทลกลัวควายอ่ะ
ใจ เจ๊ปุ้มโดนไอ้สัตว์
แฮม แฮม
ว้ายพองตายเฮีย
ตี Abyssal Dragon
กูยื้อเวลาให้แล้วพวกมึงเอาเลย เฮ้ยทำไมไม่เอากันน่ะ มึงฝากกูยื้อเวลา
นาคอสมันช้า
ไอ้เหี้ยทำไม่ได้มังกรนะกูงอน
พร้อมแล้ว
แล้วกูงอน <laughs>
ตี Dark Slayer
ผู้
ไอ้เหี้ยแต่มันได้ดาวว่ะ
หญิง เฮ้ยเฮียอะไรน่ะ
เออ
กูกำลังไป
ป้อมเลน
ไม่ทันแล้ว
ถูกโจมตี
พลังแห่งโตลู ไอ้ไอ้ เฮีย
แล้วโตโลคุณรับตีน โตโลคุณลุย
โตโลลงล่าง โตโลบวก
ถูกโจม
โตโลลวงเฮีย
ไม่พร้อม
แล้วกูยัดคาบ้านนครกูก็โดนยัดคาบ้าน
เฮีย
เย็ดเฮียแล้วโตโลคิวไอ้สัส
โตโลลวง
ไอ้เหี้ย เย็ดแม่แล้วได้สองตัวด้วย
<laughs>
เฮียจัด
โจมตี
เฮีย skill มันโกงตั้งแต่อัพมาใหม่เนี่ย โตโล
ใช่เหรอ
เออมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ดูเลยไม่เคยไม่ได้เล่นเลย
นี่เดี๋ยวกูไปอยู่กับมึง
ระวังพุ่มไม้
ให้เอลซูอยู่คนเดียวแป๊บนึง
แล้วมันขึ้นมาทำไมอ่ะเลี้ยงดู
ขึ้นไปดันป้อม
อ๋อโอเคเข้าใจได้
มัน4 นาทีพอดีแล้วไง แล้วเห็นหลอด stack ข้างล่างกูวะ
อ่า
ถ้ากูไม่บวกอะ
ดูแลป้อมด้วย
มันจะกลายเป็นเลือดยังไงล่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
กำลังถูกส่งออก
มึงไม่ยิงป้อมอะไรเฮีย
อ้าวเฮียอันตีผิดทางถอยถอยถอย เออ
ตุ้ม
โชคดี
กูไม่รอดแล้วล่ะ
แหละ
กูอยู่กับมึงกูตายเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยก็ดูมันมาโถม3ตัวเลยสัตว์เอ้ยเ
สู้
มดเดนลงล่างปะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เดินไปไหนเลยไม่อยู่กลาง
ใช่ปะ
อืม
เมดแช่ปะเมดแช่เลนปะ
เพิ่งมาเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่
ฉันนี่แหละแม่น
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
โอเคมันก็ไม่ได้แย่เกมเราสู้ได้อยู่
มีปืนแต่ไม่มี
แย่งใครสัตว์ จะแรงจะแย่งใคร แมลงเต่าตุ่น อยู่กัน
และโตโล่ลวง
ว้าแล้วกูโดนลวง
และโตโล่ลวง
<laughs> แล้วกูโดนลวง
skill ultimate ยังไม่
มึงทำอะไรเนี่ย
เออสัตว์ยัดแม่งเลย เอาปั๊มล่างแตกเหรอไม่สลับเหรอ
โจมตี Abyssal Dragon
ไม่แตกแล้วข้างบนอะ
เออช่างมัน
และโตโล่บวก
มาแล้วเพื่อน แล้วกูมาแล้ว
และโตโล่เลี้ยว
โตโลหักโลบ ถ้ากูมาแล้วเนี่ยไม่บวกกันหรอมังกรไหม กูคุยกับใครครับเนี่ย
แป๊บนึง ถ้ากูพุ่งโดนแล้วกูเบ่งพลังโดน skill หนึ่งกูจะรีทันทีกูกิ้งได้สองรอบ แล้วถ้ากูโดดไปกูจะโดดไปด้านหน้า ใครมา
จะแตก
บนบนบน
แล้วกูถอย
ดูแลป้อมด้วย
แล้วกูไปเคลียร์ป้อมให้
ระวัง Dark Slayer
นี่กูจะเปลี่ยนหลอดเลือดจากสีแดงกลายเป็นหลอดเลือดใช่ไหมหลอด stack อะ
สีเหลือง เอามันต้องเก็บ stack มาหรือไม่ต้องเก็บโตโร่
โจมตี
เก็บ
ภาคใหม่เนี่ย
ไปตีทีนึงอันนี้ก็ขึ้นแล้ว stack ก็ขึ้นแล้วหรือโดนตี
ใช่เออ
stack ขึ้นเรื่อยๆถ้าโดนตี แล้วถ้าใช้ skill โดนก็ได้ stack เพิ่ม
แล้วเราได้ dark ปะ ว่ายเหี้ยกูโดนธนูทิ่มตูดไอ้เหี้ยเอ้ย
แฮ่
เหี้ยจัด เออ
โอ้
แล้วกูได้แรด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เทลเกือบตายอ่ะ
เคลียร์เลนก่อน
เคลียร์คลิปล่างเดี๋ยว
เคลียร์เลนก่อน
พานาคอสบวกเหรอ
โอ้ย สวย กลับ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 คุมแล้วกลับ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 
กูหลวง
An ally has been ป้อมในของเราถูกโจมตี
แจ็คไม่กลับมึงโดนกูนะ
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่งมันวับในพุ่งเห็นปะ มันวับอยู่ในพุ่งนั้นอะ
พรุ่งไหน
เร็ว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 ยิงกันตีเข้าไปเลย กลับไปแล้วอีอ่ะ
ไปแล้ว Your tower has been destroyed. อะไรกูไม่ได้เดินไปควาย เชี่ยอะไร
อะไรวะ
ไม่รู้
กูไม่ได้เปิดใหม่กูไม่เปิดการสื่อสารกูไม่ฟังใครทางด้านอีโก้สูงไอ้เหี้ยถอย ละล่างล่ะ
ถึงกูเปิดกูก็ไม่ได้ยินเฮียอะไรทั้งนั้น
มีปืนแต่ไม่มี
แล้วสู่กูเดินน่ากลัวจัง
ก็เท่านั้นแหละ Your tower has been destroyed.
งั้นเราถอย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  โอ้เฮียโดนลากว่ะ
ตัว
เอสูกูเดินยิงบ้างปะ
หญิง
เดินยิงเหรอ
แล้วมันเข้าใกล้ไม่ได้ไงมันมีแก๊กอะ
เดี๋ยวมันสู้เองเหรอ อ๋อเออว่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
กูหาประเด็นกับทุกคน คอนเทนต์
นี่อะไรวะ
ทำไมตัวกูยิงอืดจังวะ
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
เอ้า
เนาะ
อะไรของนาคอกูวะนะ เออเฮียยิงแต่ยิงไม่เข้า
แฮมเฮีย
ไอ้เฮียเกือบตายอ่ะ
ในของเรา
ไม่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 ไอ้เฮียเจ๊กูไปไม่ได้
โอ้โหเฮียมันจะตายอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยสุกก็ไม่ไป กูกลัวพวกกูสองตัวกูกลัว
<laughs> บึ้ม
เออเอา มึงเห็นเลือดแลดปะ
สู้ยิงสักตัวหนึ่ง แล้วมันก็บินอีก
สุกลัว นั่น
อะไรของมันวะ มึงไม่รู้เหรอว่า
กูก็ไม่รู้
skill คลิกแน็กมันเป็นยังไงอะ มึงไม่เคยเจอคลิกแน็กเลยยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกโง่เอ้ยแพ้ไปซะ มันเป็นบอทวะอีเจนครอะ
ไม่บอดนะ เฮ้ยฟิกเกอร์ดูดเลยไงเชี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer
ปล่อยมังกรแล้ว
มันจะรอจบแล้วเนี่ยมันจะรอรวมจบ
จบไปได้หรอก เราหูด
ตัวเตรียมบวก
น้องสาวเข้าใจไหมน้องบ่าวพี่คนตายคนตายในจริงใจ
ต้องการกำลังเสริม
อย่าพรืมไอ้แบง
ขอตอนในทีหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยเออแตก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เออ
เฮ้ยเฮียหลังโดนล้วง
เออเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยต้องให้กูเปิดเหรอ <laughs> สภาพ
ถูกโจมตี
แต่ละตัวไอ้เหี้ย
ไม่ได้สังเกต
เดี๋ยวสูงมันกลัวมูลาจัดเลยนะมันไม่กล้าเล่น
นี่ไงยิงเลยเฮีย ว่าใครนะยิงเลย
ไอ้เนี่ยเอลสูอะ
Slayer ยังไม่เกิด
กลัวมูลาดนะ
เอลสูมันยิงมูราดเละเทะเลยเนี่ย
เออแม่งไม่กล้าเล่นเลย ใช่เหรอ
นครมึงเข้าไปปาดป้อมทีหนึ่งก็แตกกันเนี่ย
แม่งกลัวเหี้ยกลัวมึงดูกูนี่
ดู <laughs> เข้าไปปาดทีเดียวก็แตกเลยไอ้เหี้ย
ดูกูนี่
แฮมันมานะเตรียมรับแรงกระแทก กูเชิญหน้าให้เอง
แล้วกูดันเลยกูรอ แล้วพวกกูรอ
นครกูทำอะไรเนี่ย
แล้วเขากูไปละ
โอ้ย
บ้ากับบ้านี่จะทิ้ง ทุกอย่าง ต้องกิ่งซ้ายกิ่งขวาอะไรอ่ะ
เฮ้ยกลางกลาง เรียบร้อย
เฮียโดนดูสอง
เรียบร้อย
โดนดูสองอ้าวเฮียโตโร่มึงถือขวานแล้วเหรอมึงถืออาวุธแล้วเหรอ
ถือค้อนละ
เฮียเมื่อโลกมันโหดร้ายโตโร่ก็ต้องมีอาวุธของตัวเองบ้าง <laughs> เฮ้ย
มึงทำเฮียอะไรเพื่อนกู
เอาวันนี้
เฮีย
เอาวันนี้มึงเอามันได้ปะเอามันได้ปะมึงเอามันได้ปะ
เฮีย เฮียเฮีย ทำเฮียอะไรเพื่อนกู อ้อมอ มอ
<laughs> มา
อ๋อ
เฮียเฮียนี่แม่งมอใส่เขาเฮียมอ
บน
รวมตัวเตรียมบุก
แอมตาย แอมตายมีคนไปสองคนนะเทลไปแล้ว
โอเคงั้นกูไปละ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ให้กูชาร์จเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเฮียมึงเห็นคลิปไปดิไอ้พวกเฮีย กอดสะท้อนมาแล
เออรอแป๊บ
้ว แกดูดมั่วแล้วแกดูดว่าวไปแล้วเดินเดินเดินมา เฮ้ยหลังเข้า โอ้โหแฮม
เอาไอ้เหี้ยแล้วต่อยโดนกู
มันชิ่งมันต่อยแล้วมันชิ่ง
โดนมัน ไอ้เหี้ยเอ้ย
เคลียร์ล่างคนนึง
มึงเห็นกูยิงดวงไปสัตว์เม็ดเดียวตายเลย
ไม
ไอ้เจ่ ไอ้เจ ต่อยหมอวิ่ง หมอ
โอ้
ไอ้เหี้ยกูชอบไอ้เหี้ยหมอ
เฮียนาคอสมึงไม่เคลียร์คลิปหน่อยว่า
หยิบเข้ามาแล้วหมอ มันให้มึงเคลียร์เว้ยเพราะมึงเก่ง อีกแป๊บนึงกูเกิดอีกแป๊บนึงกูเกิด
โอ้ยคลิปเต็มเลย
อีกแป๊บนึงกูเกิด2
หมอ
วิ 2 วิ 2 วิ
เฮ้ยนาคอสเอาเทลไปแล้ว
เทียวตายแล้วเทียวตายแล้ว
ดูดเข้ามานี่ หมอ
มาตอนนี้แรงจัดเลยมา
หมอ หมอหมอ
หมอหมอ
หมอ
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 หมอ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 
หมอ หมอ ยิงมัน
ว้า
ไม่
เออเดี๋ยวเราก็เก็บงาน พวกมึงขึ้นกันสิวะ เอาดาร์กโว้ย พวกมึงเห็นเพื่อนกูไหม พวกมึงเห็นมอไหมเหี้ยมึงดูธนูทวยกูดิ
โอ้ยหมอ
ไอ้เหี้ยกว่าจะมากันไอ้เหี้ยพวกมันมาแล้ว เออ กลับมาต่อกลับมาต่อ มา
คีบคีบคีบ
ปล่อยบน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 ดิ
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ดาว15ปล่อยไม่ได้โง่
ควายเอ้ยมัน20 แล้วนะ
มึงไง ดาว15ดาว20ปล่อยไม่ได้แล้ว
ถูกโจมตี
เอาหรอหลัง 15ไปปล่อยไม่ได้แล้วเหรอ
เย้ เออมันเป็นดักใหญ่มันปล่อยไม่ได้แล้ว รีบเจอจาง
กูมาแล้ว กูมาแล้วไอ้เพื่อนมอธนูถวยจะพึ่งตาย กูมาแล้ว
ๆมอ
มอ
ยิงป้อม ยิงป้อม
มอ
อย่าโดนมันดึงนะ
แต่มันวิ่งเข้ามาแล้ว
มอ มอ
มา
มอ
มา
มอ
มา
มอ มอ
มา ไอ้
เหี้ย